เป็นไงครับ เป็นไง สวัสดีครับ เดี๋ยวพาเที่ยวครับ การเดินทางของเราในวันที่3ครับ วันนี้ มีแผนครับ no plan ไม่เอาแล้วครับ วันนี้เราจะขึ้นสังขบุรีครับ เราจะไปนอนกันที่สะพานมอญครับ ก็ เราจะไปรอเลิศชายอยู่ข้างบนนั้นนะครับ เพราะว่าเลิศชายตอนนี้เพิ่งออกจากกรุงเทพครับเลิศชาย น่าจะมาถึงผมเนี่ยประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งได้นะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ในวันที่3ของเราครับ เดี๋ยวพาเที่ยวครับ let's go ครับเดินทางต่อครับอีก74 กิโลครับจะถึงอำเภอ สังขบุรีครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปก็จะเจอด่านตรวจด่านแรกทางที่อำเภอสังขบุรีนะครับ นี่ครับจุดแรกอ่ะแต่ยังไม่ตรวจนะ เมื่อวานตอนผมผ่านมาเห็นตรวจอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่ตรวจนะ ไปครับ เดินทางสู่ สังขบุรีสะพานมอญครับผม นี่ก็จอดพักอยู่ครับ อยู่ตรง สำนักสงฆ์ที่โค้งอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับโรบิน ไม่ไหว ไปครับเดินทางต่อ ไหวไหมเนี่ย ทีแรกนึกว่าขึ้นเขาไม่ไหวที่ไหนได้คนขับไม่ไหว ไป ไปครับเดินทางต่อครับ ไปหาที่กางเต็นท์ก่อน เดี๋ยวจะไม่มีที่แล้วก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ สะพานมอญครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานกางเต็นท์บ้าน น้ำฟ้าที่หลายคนรู้จักดีครับ ตอนนี้ก็เหมาลานครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนครับ นี่ครับบรรยากาศ เห็นสะพานมอญครับตรงนู้นครับ แล้วก็เห็นแม่น้ำครับ พอดีได้ซุ้มนี้ครับแหมวิวสวยเลยซุ้มนี้แล้วเป็นซุ้มใหญ่ครับ พอดีครับ3เต็นท์ นี่ครับเห็นวิวแม่น้ำ นี่ครับ แม่บ้านกางเต็นท์ไหมวันนี้ นอนอย่างนี้เลยไหม ไม่ได้กางเต็นท์ไหม
นอนได้
นอนได้ไหมแม่บ้าน ครับ บ้านน้ำฟ้าครับก็ค่ากางเต็นท์คนละ100 บาทครับ ถือว่า เป็นลานกางเต็นท์ที่ หลายคนรู้จักดีครับบ้านน้ำฟ้าถ้ามาสังขบุรีส่วนใหญ่เนี่ย จะมาบ้านน้ำฟ้าแล้วก็ นู่นนะครับข้างล่างนู่นเลยครับ ที่เขากางอยู่ตรงนู้นครับ ส่วนใหญ่นะหลักๆที่มาสังขบุรีจะมากางที่นี่หมด นะครับ เมื่อคืนที่นี่ก็มีปาร์ตี้นะผมขับรถเข้ามาเมื่อกี้ เดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนสักแป๊บนึงครับแล้วเดี๋ยวผมจะออก พาเที่ยวข้างนอกครับ นี่ครับ ส่วนด่านตรงสะพานมอญนี้ก็ยังเดินข้ามไปได้ปกติครับไม่ได้ปิดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานอุตตมานุสรณ์หรือว่าสะพานมอญที่ใครหลายคนรู้จักครับวันนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็บางตาครับเมื่อวานเยอะครับหลังจากเขาดาวเสร็จก็กลับดูครับสะพาน โล่งครับธรรมดา เนี่ยคนจะเยอะมากครับ วันนี้ก็เงียบนิดนึงครับเพราะว่าตอนผมขึ้นมา ตอนขึ้นมาข้างบนรถสวนลงมาข้างล่างเยอะมากครับ นี่ครับที่พักที่ผมพักนี่ครับ นู่นครับ บ้านฟ้านู่นอยู่ข้างบนครับ แล้วมีลานกางเต็นท์ข้างล่างตรงนี้ด้วยนะ ครับ วันนี้ก็ เงียบเหงาครับ ไม่รู้ว่าด้วยสถานการณ์หรือเปล่าครับแต่ว่าที่นี่ผมบอกเลยว่าปกติเที่ยวได้ครับ แล้วก็เพื่อนๆเที่ยวกันก็ safe ด้วยครับเที่ยวแบบ New Normal ครับ ส่วนข้างล่างครับสะพานลูกบวบครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ สะพานลูกบวบเนี่ยที่แรกเนี่ยเขาจะปิดก่อนปีใหม่นะครับ แต่ว่าพอดีท่องเที่ยวเนี่ยยังมาอยู่ก็เลยไม่ปิดครับ หลังจากปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะปิดนะครับสะพานลูกบวบ หลายๆคนไม่รู้จักนะสะพานเนี่ยสะพานลูกบวบ แล้วก็ส่วนแม่น้ำที่สะพานมอญเนี่ยนะครับ บางคนไม่รู้ว่าชื่อแม่น้ำอะไร มันชื่อแม่น้ำซองกาเลียนะครับ ชื่อแม่น้ำซองกาเลีย นะครับ ส่วนสะพานแดงๆเนี่ยนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจไม่รู้จักชื่อสะพาน ศรีสุวรรณคีรี นะครับ ชื่อจริงๆมันชื่อศรีสุวรรณคีรีครับ ที่เห็นแดงๆแบบเวลาท่านเอารถยนต์มาจอดนะครับ ที่เดินมาจากตรงนู้น ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะลงมาด้านนี้กัน นะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินไป ฝั่งนู้นกันครับ
โคตรเย็น
ตัวอะไรนะเดี๋ยวไอ้โรดูตัวอะไรวะ
อีกข้างหนึ่งขออันนี้ได้ไหมอ่ะ อีกข้างหนึ่งขออันนี้
อาทิตย์เหรอ
เดี๋ยว ดูครับ
อื้อหือ เย็นจัดอะ
ไหนดูไหม ดูดิโลหะซ้ายดิ
อ่ะ เอาไว้กินขนมนะ
ไหนไอ้หันอีกข้างนี่ <laughs> ตัวอะไรของมึงวะเนี่ย
น่าดิผมเรียกตัวอะไร
เอาพี่ไม่ไปสนใจล่องเรือเลยพี่
ไปได้นะพี่ไปชมวัดเก่าวัดเก่ากลางน้ำครับ เหมาลำไปแค่300 บาทเองครับ
ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ สะพาน ลูกบวบครับ เป็นสะพานที่ ถูก สร้างมาใช้ชั่วคราวครับตอนเวลาที่
ตาหมา
สะพานไม้เนี่ยนะครับ มันชำรุดต้องซ่อมแซมนะครับสะพานนี้ก็เป็นพวกชาวบ้านเนี่ยได้เขามาช่วยสร้างกันมาช่วยทำกันเพื่อให้สัญจรไปมาสองฝั่งได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสะพานนี้เดี๋ยวเขาก็ใกล้จะปิดแล้วนะ ใกล้จะปิดแล้ว
ควรอะปล่อยปลากับเขา
ร้อนอยู่เหมือนกันครับ ส่วนสำหรับคนที่อยากจะ มา นั่งเรือ ไหว้พระครับก็นี่ครับ มีหลายราคานะ ฝั่งนู้นแพงกว่าฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เหมาเรือน่าอยู่ที่ประมาณ300-400 บาท ฝั่งนู้นก็จะอยู่ประมาณ500-600 บาทนะเหมาเรือ นะครับ อันนี้เป็น guideline นะ ไปเหมือนกันเลยนะ3 วัด ไปที่ที่เดียวกัน3 วัด แต่ว่า ยอมเหนื่อยหน่อย เดินข้ามฝั่งนี้ ถูกกว่า 100-200เพื่อนๆ นี่ครับสะพานลูกบวบ ก็อยู่ข้างล่างครับ คู่กับสะพานไม้นะครับ สะพานมอญ นะครับ วิวสำหรับ ตอนนี้พระอาทิตย์ โอ้โห กำลังเปรี้ยงเลยครับเพื่อน เดี๋ยวเราหลังจากเราออกจากตรงนี้แล้วก็ไป ตลาดครับ ไปเตรียมเสบียงคืนนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีสมาชิก ตามเพิ่มมาอีก1 คัน2 คนครับ เอาครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ ตลาด สังขะเทศบาลนะครับ มาซื้อ มาเตรียมเสบียง ซื้อวัตถุดิบสำหรับคืนนี้ครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้แม่บ้านจะ จัดเมนูอะไรเฮ้ยไหวเปล่าโล เฮ้ยไม่ไหว เดี๋ยวกลับไปนอนเลย อาการแย่แล้วครับ โรบินฮูดผม ไป เราไปซื้อเสบียงวัตถุดิบกันครับ เย็บ สวัสดีครับเพื่อน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ จุ่มไม้ละบาท ที่ใครๆมาแล้วก็ต้องแวะมาครับที่ สังขบุรีครับ
เอาอะไร โลไม่กินเหรอ
เป็นไงโรบินไหวปะ กินไหม โอ้โหเมื่อวานมึงบอกจะกิน100 ไม้เรียบร้อยแล้ววันนี้น็อกแล้วขับรถ
ดีไง
เมาคุ้ม
เป็นลูกอ่ะ
อ้วนกี่ไม้ดิ
ดูก่อน
ดูก่อน
มีห้องน้ำไหมพี่
ห้องน้ำที่ฝั่งนู้นครับหลังเวทีเลยพี่
ต้องเสียตังค์
ดูครับจุ่มก่อนจุ่มไม้แรก
ก่อนละ3 บาท
ปอด
เอาเท่าไหร่
นุ่มๆน้ำจิ้มบอกให้อะไรอย่างนี้ ใครผ่านมาหรือว่ามาที่สะพานมอญสังขะต้องมากิน เจ้าแรกของราชบุรีผมให้เลยครับ
พี่คะ
หมูจุ่มมาละบาทร้านยาใจ นะครับ เอาละครับเครื่องเริ่มติดแล้วครับ
อ๋อ มีผ้าที่นอนอยู่นี่หว่า
ว่าไง น้ำจิ้มมันเด่นจริงๆหยุดไม่ได้ครับไปครับไม้สองไม้สามมาครับ10 นาทีผ่านครับ ของผมไปแล้ว15 ไม้แม่บ้าน กี่ไม้แล้วครับ อ้วนกี่ไม้แล้วลูก ดูครับ
มันก็แค่นิดเดียวเอง
กี่ไม้แล้วอ้วน
ไม่รู้ 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 9 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59
59
แล้วก็อันนี้20 5ก็เป็น
แบบไม่เสียบไม้อีก 20
80ไม้
80 ไม้อ่ะอีกไม้หนึ่งครบ80 เป็นไงล่ะพี่ ไม่ไหว
วันนี้มันแพ้ มันไม่สู้
โอเค
มันจะรั่ว
เรียบร้อยครับ80 ไม้บางๆ บรรยากาศยามเย็นครับ ตอนนี้6 โมงเย็น อากาศอยู่ที่26 องศาครับ นี่ครับวิวข้างบน ที่กางเต็นท์ของเราครับ เห็นแม่น้ำซอกาเลีย เห็นสะพานมอญวิวภูเขาครับ นี่ครับเพื่อนๆสมาชิก เริ่มมาแล้วครับตอนแรกว่าเหมาลานครับ ส่วนที่พักของเราอยู่นี่ครับ ข้างล่างครับ ยังว่างอยู่เยอะครับที่กางเต็นท์ เดินลงที่พักครับ นี่วิวรอบๆครับ สดชื่นครับ วันนี้งดกางเต็นท์1 วัน นอนอย่างสดๆเลยครับ บรรยากาศ ยามค่ำคืนครับ เป็นไงโรบินไหวไหม เต็นท์ไม่กลางครับ แม่บ้านเป็นไง
หนาว
หนาวไหม
หนาวดิ
วันนี้แม่บ้านบอก ไม่ขอทำกับข้าวขอซื้อกินวันหนึ่งแล้วกันเหนื่อยครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับ ตอนนี้เลิศชายใกล้ถึงแล้วครับอีกประมาณ10 นาทีครับ ไม่ไหวโรบิน ป่วยเฉย มาแล้วครับ เลิศชาย XADV ตามจากกรุงเทพครับ มากับแม่บ้านครับว่าน้องพลอย นู่นจอดนู่นเลย นู่นเลยมากับน้องพลอยครับ
สวย
โยก
เรียบร้อยครับตามมาจนได้ครับ
โยกโยก
เลิศชาย หัวหมูจุลงฟันครับไม่มาคนเดียววันนี้พาแม่บ้านไปด้วยน้องพลอย
โคตรหนาวเลย
หนาวจริง
น้องพลอยหนาวไหมจ๊ะ
เย็น
หนาวหนาวมาก
หนาวนี่น้องพลอยมาแต่ที่หายหนาวเพราะอะไร
นี่ไงครับไหนนะครับ อยู่ไหนครับ
<laughs> นี่ครับ ส่วนโรบินกับนาตาเลีย พาเมียไปอาบน้ำ
กินเลย
อาหารค่ำของเราครับก็วันนี้แม่บ้าน
มี
ซื้อครับ
อันนี้ชุดนี้
แม่บ้านบอกทำไม่ไหวแล้ววันนี้ขอซื้อ มีปลาเผามีต้มแซ่บต้มยำ
กบไส้กรอกเย็นหมดแล้วอ่ะกินเลยนะ
นะครับกินก่อนเลยครับเพิ่งมานิดเหนื่อยครับ
ไส้ ไส้ย่างนี่เป็นไข่แล้วอ่ะ
ปึ๊บ ต้มแซ่บ ตุ้มขาหมูครับเพื่อนๆทุกคน สดร้อน
เดือดด้วยเนี่ย
ร้อนเลย
หัวหมูบอกร้อนร้อนหน่อย
เหมือนต้มโค้งเลยกลิ่นอ่ะ
ดูครับ
โคตรได้
กดได้
ปากพอง
นี่แม่บ้านของเราชายน้องพลอยบอก ไม่มาครั้งหน้าขอมารถยนต์ดีกว่า เห็น
ร้อน
เมื่อกี้
ร้อง
แบกกระเป๋าอะรวมของที่มันอัดมาเว้ย ใหญ่กว่าตัวมันอีก
คือเสื้อผ้าสองคนในกระเป๋าเดียวกันเหรอ
ไม่ มีกระเป๋าเสื้อผ้าอีก ของพลอยใบหนึ่งของปังใบหนึ่ง
เดี๋ยวไว้ใต้เบาะอันหนึ่งข้างหน้าอันหนึ่ง
นี่คือพลอย save แบบเอามาแบบ
ไม่ save แล้วใช่ไหม
ใช่
เตรียมแล้ว
save มา
พี่อ่ะ กระเป๋าเสื้อผ้าคนละใบนะ แล้วก็เต็นท์ถ้ามันไม่หนักเครื่องครัวไม่มีอะไรแล้วตอน
พี่
ร้อนๆครับนี่ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยพลอยด่ามัน
ในตัวสังขบุรีตรงสะพานมอญครับเพื่อนๆ
มึงไปนอนกลางเต็นท์หรือมึงจะไปเดินแคทวอล์ก รีดเสื้อมาทุกตัว
เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับทุกคน
ทุกตัว
ไข่เจียวยำเดือดครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็5 ทุ่ม ตื่นครับ
เกมไม่โคตรได้
ผมตื่นนอนมาตอนนี้5 ทุ่ม แม่บ้านหิวตื่นด้วย เรือชายหิว คือตอนนี้ มีอีกกลุ่มกำลังตามมามีไอซิ่ง มีเจ้าเท่มีน้องจูนมีแม่ แล้วก็ไอตัวเล็ก
โอ้โหดูเสียง
ตามมา
เป็นไง
เสียง
ตอนนี้อยู่ในตัวเมืองกาญน่าจะถึงนี่ประมาณตี 1ตี 2นะครับ
กลิ่นแม่งหอมสัสๆเลย
กินไม่เตะนั้นใครต้องขออภัยด้วยเพื่อนๆ5 ทุ่มหยุดบ่ได้หิวเฉย บวกกับหนาวแล้วก็บวกกับน้องโทรมากำลังตามมาครับตอนนี้อยู่ใน แยกวังสารพีแล้ว ตอนนี้สมาชิกก็กลหมดแล้วเหลือแม่บ้าน กับเลือชาย
โคตรได้
ที่กำลังจิบน้ำชาแบบชิวๆ ดูนี่นะ น้ำชาก็สดชื่นเหมือนกันนะนี่โอ้โหน้ำมะตูมหวานเจี๊ยบ
โคตรได้
กรอบยัง
เพื่อน บรรยากาศยามค่ำคืนครับทุกคน
เดี๋ยวหนูเข้าก่อน
พระจันทร์ ยังคงเต็มดวงครับเพื่อนๆ Morning ครับเพื่อนๆ 7:30 น.ครับตอนนี้ มีทะเลหมอกอยู่บน สันเขาเนี่ยครับ เมื่อเช้าผมพลาดไปตักบาตรครับตื่นไม่ทันครับ
ที่ถ่ายรูปไร
สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
ตามมาถึงกี่โมงครับเนี่ย
ถึงตี 4ครับ
ตี 4ยังไงหนาวไหม
ใช้ได้ บอกแล้วควันไม่ออกปากมา10 กว่าปีนอกจากบุหรี่
<laughs> เร็วเร็ว
ใช้ได้
เร็วนะสมาชิกตามมาอีกครับ มาอีก5 คนครับ เลิศ
นะ
ไม่ออกมาต้อนรับเลยไง
เออ
เนี่ย
เซ็งเลยอะ
เช้าตื่นตอน6 โมงเช้าตื่นมาปิดนาฬิกาปลุก
ไม่ไหว
ลงไม่ไหวเรียกกันมาใส่บาตร
นี่ความหนาวมันคิดไปเองเปล่า
ดูครับ ดูครับด้วยความขี้เกียจเดินไปล้างหม้อครับ <laughs> ต้มน้ำ เอาน้ำใส่กระป๋องต้มไปเลยครับ ด้วยความขี้เกียจไปล้างหม้อครับกาแฟครับตอนเช้าๆอย่างนี้ จีบกาแฟ พร้อมกับบรรยากาศแบบนี้ครับ โอ้โหเฉียบ เฉียบเลยครับ เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้ก็ อยู่กันครบครับสมาชิกเพิ่มครับ หัวหน้าหมูแต้แววมาครับ
สวัสดีครับ
หมวยแค่เดี๋ยวพาเดินขึ้นเขาหน่อยวะ รอบไปแล้วช่องเย็นเป็นไง
เฮ้ยช่องเย็นสนุก
สนุกจะเดินไม่ถึงภูสวรรค์
หน้ามืดไปที
โอ้อ่อน อ่อนเลย แล้วนี่ครับพวกแม่บ้านทั้งหลายครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ทางต่อครับ ไป ที่สะพานมอญอีกครั้งครับ เราจะไปลงเรือไหว้พระกันครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะออกเดินทางต่อในวันที่4ของเราครับ เป็นไงฮาซา
ไหวเว้ย
ไก่เหยียบทุเรียนเป็นไง
โคตรเหี้ยเลย
<laughs> สวัสดีครับทุกคน กลับมาที่สะพานมอญอีกครั้งครับ วันนี้ ก่อนจะขึ้น พี่เราครับ เราจะมาลงเรือครับ ไปชม วัดกลางน้ำครับ ทั้งหมดสองลำครับพี่ลำละ5คนลำหนึ่งลำ6ลำหนึ่งครับ
ลำละ5คนตัวใหญ่หน่อยครับขึ้นลำนี้ครับ
นะครับนี่ครับสมาชิกของเรา สมาชิกของเราครับมาครับมาเพิ่ม
คนตัวใหญ่หน่อยครับ ต้องชั่งน้ำหนักนะครับ
ต้องทำหนักไหมพี่
เดี๋ยวทางนี้5คนเอ้ย6คนเลยครับพี่ แค่นี้ใช่ไหมครับพี่
ครับ
ครับผม
นี่ครับสมาชิกลำเราครับ ถอนไป2คนเมาเรือ ทำไม่ได้ เป็นไงครับ เป็นไง เออ เพลงนั้นลุงก็ได้ครับ
Listen to what I say. In your life, respect and love. When you worry, make it up. Don't worry.
เหมาลานครับเพื่อนๆเชียบ